หวัดดีจ้า ยายจอยเคสวีเดนจ้า เบิ่งเบิ่งดอกไม้เด้อจ้าเด้อ ดอกทุ่มพรจ้า ดอกทิวลิป สวยงามจ้า กำลังสวยกำลังบาน ดอกทิวลิปจ้า สวยงามมากเลย วิวสวย อันนี้ดอกอะไรนี่ จำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ ดอกไม้สวยๆ หน้าร้อนจ้า นี่ก็ดอกทิวลิปนี่บานแล้ว อืม สวยงามจ้า ดอกทิวลิป ดอกทุ่มพร อันนี้สวอนมันกกไข่ สวอนกกไข่จ้า อืม ไม่ไปไหนมาไหนเลย กกแต่ไข่ ฟักไข่ คอยาวหมดแล้ว ผอมหมดแล้วไม่กินอาหาร อันนี้ก็นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำจ้า อันนี้ดอกไม้จ้า ขอบคุณจ้า หวัดดีจ้า